เนี่ยเขาถ่ายรูปกัน
ถ่ายไว้สักหน่อยอ่ะ
การวาง
การจัดการวาง
ถึง 2530 ขณะที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เพื่อเสด็จไปทรงงาน น้ำท่วมหลากจากทางเหนือ และปัญหาการคมนา
ให้เกลือไปเด้อ
ค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปเด้อ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ย
ครับ สบายดี ออกงานจังเลยนะพี่ปุ๊ก
อ้าว เจอนักท่องเที่ยวหนึ่งคน
ไฮอโนให้ชมเนเชโชโชโยโฮ
นี่ฮาว
รถไม่เตานะรถอืดเลย
<laughs> โอ้โซนนี้สวยนะ ต้นไม้แบบเก้งก้างอะ โซนนี้สวยต้นไม้เก้งก้างดี เต่าไม่รู้เหมือนกัน สวยอยู่ ถ้าเป็นคนอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็น่ามาปั่นนะ
ไปนอนรอแล้ว แต่รถเหยียบเลย
รถเหยียบไม่ได้จะแตะรถไปดอกโลก
<laughs>
ไป เดินต่ออีก
พี่ไปนู่นทำไม
วันนั้นทางเดิมเราต้องไปทางนี้ก่อน
ทางนี้เหรอ
อืม
ทางนี้มีคนไปติ
น้องโรสไปอยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ตรงนี้
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาแบบเป็นร่องน้ำ ตลอดเลยตะ เป็นร่องน้ำชุบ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 กะ
แต่ถ้าเป็นตัวอย่างเงี้ยตระกูลเนี้ยตระกูลเฮียเนี้ย
ตะกุยตะกุย
มันจะ ไปแต่หาง
แต่มันจะมีเฮีย เรากำลังพามาเดินอยู่ที่สะพาน อะไรนะ
สะพานเขื่อนขันมัคคา
เขื่อนขันมัคคาครับ สะพานสวยมากเลยครับสะพานสวยมากเลยครับ
สะพานสวยมาก
ครับเดินมาเลยครับไปเลยครับไปเลยครับอย่าไปอย่าครับอย่าครับไปครับอย่าครับอันนี้ทำท่าเฉยๆครับท่าแบบ
ทำท่าชิวๆกินลมชมวิว
มันไม่ได้มาด้วยกันครับ จะได้แดดแรงหน่อยครับ
ใช่
นี่ถ่ายตรงใต้ต้นนี้ เฮ้ย นี่น่าจะเป็นตำแหน่งนะ อ๋อโอเค